มาเฟียโหดโคตรซาตาน ตอนที่10ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับแอดขออนุญาตชี้แจงก่อน เนื่องจากนิยายเรื่องมาเฟียโหดโคตรซาตานนี้ เป็นตอนที่มีฉาก NC โดยเฉพาะ ดังนั้นแอดจึงได้ตัดเนื้อหามากกว่า90%ออกไปนะครับ หากเหล่าบรรดาแฟนคลับคนไหนนะครับต้องการที่จะอ่านเนื้อหาเต็มๆสามารถเข้าไปอ่านได้ในอีบุ๊กนิยายเรื่องมาเฟียโหดโคตรซาตานซึ่งแอดมินจะนำลิงก์ไปแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับไอ้เพิก มึงออกไป ถ้ากูไม่เรียก มึงไม่ต้องเข้ามา ส่วนมึงที่ก้มหน้าอยู่ เดินเข้ามาหากูซะ กวินที่พูดจบ เพิกลูกน้องคนสนิทก็เดินออกไป เหลือเพียงแต่คนตัวขาวร่างเล็กที่ยืนก้มหน้าเพราะความกลัวนั้นอยู่ มิกก็ค่อยๆเดินเข้าไปหาคนที่เรียกตน จนมาเฟียนั่งมองคนที่ค่อยๆเดินขยับเข้ามา แล้วกวินก็หงุดหงิดในความชักช้า กวินจึงรีบลุกยืนขึ้น แล้วเดินไปหามิก ที่มิกนั้นกำลังค่อยๆเดินขยับเข้ามาใกล้ๆตน จนเป็นมิกที่ไม่รู้ว่ามาเฟียนั้นเดินมาดักหน้าตนแล้ว มิกที่มัวแต่ก้มหน้า มิกหมอตัวเล็ก ที่ค่อยๆเดินขยับเข้าไปเรื่อยๆนั้น ก็ชนเข้ากับกวินมาเฟียหนุ่ม มึงจะมองหน้ากูได้หรือยัง มิกที่ได้ยินเสียงและรู้ว่าตนนั้นเดินชนมาเฟียหนุ่มเข้า มิกจึงกล่าวเอ่ยขอโทษอย่างเร่งรีบ ขอโทษครับอะ เป็นมิกที่กำลังจะกล่าวขอโทษที่โดนชนมาเฟียหนุ่ม แต่มิกก็ต้องร้องขึ้นมาเมื่อกวินนั้น กระชากป้ายชื่อสีแดงที่อยู่บนปกเสื้อของมิกพร้อมกับกวินมาเฟียใจร้ายที่เอ่ยขึ้น ทำไม มึงไม่เอาป้ายนี้ให้พวกมันดู มึงชอบที่โดนพวกนั้น มันลวนลามนักหรือไง ผมกลัวพวกเขาครับเหรอ มึงกลัวเหรอ กูว่าไม่ใช่มั้ง กูว่ามึงชอบมากกว่า ดี ถ้ามึงชอบ เดี๋ยวกูจัดให้ กวินพูดจบ ด้วยความที่กวินรู้สึกหงุดหงิด ก็จับคนตัวเล็กร่างบางที่ยืนอยู่ตรงหน้าตนนั้นกระชากฉีกเสื้อเชิ้ตแขนยาวออกภายใต้การขัดขืนของคนที่กลัว อย่าทำผมเลยนะครับ อย่านะครับคุณกวิน อย่าทำอะไรผมเลยนะครับ ผมกลัวแล้ว กวินมาเฟีย เริ่มฉีกเสื้อของมิกออก ทำให้มิกนั้นเกิดความกลัวขึ้น มิกจึงใช้ฟันที่อยู่ภายในปากของตนนั้น กัดเข้าไปที่แขนของกวินมาเฟียหนุ่มที่กำลังลุ่มล่ามกับเสื้อของตน โอ้ยสัตว์ เป็นเสียงของมาเฟียหนุ่ม ที่ร้องเพราะเจ็บที่แขน หลังจากที่มีคนตัวเล็กร่างบางนั้นกัดด้วยสันดานของมาเฟียที่โดนทำร้ายกวินจึงใช้หลังมือของตนนั้นตบไปที่หน้าของมิก จนคนที่โดนตบเซล้มไปที่พื้นข้างผนังกระจกของห้อง กวินมาเฟียใจร้ายรีบเดินไปหาคนที่ล้มลงไป แล้วใช้มือจับกระชากหัว ความกลัวของมิกที่กำลังโดนมาเฟียขยุ้มผมกระชากอยู่ มิกก็ได้ยกมือขึ้นเพื่อไหว้ขอโทษมาเฟีย แล้วเอ่ยต่อมาเฟียอ้อนวอนขึ้นอีกหนึ่งครั้ง ผมขอโทษครับคุณกวิน ผมไม่ได้ตั้งใจจะกัดคุณนะครับกวินมาเฟียใจร้ายที่ใช้มือกระชากหัวมิกอยู่ ก็กระชากหัวของมิกเข้าแนบกับผนังกระจกที่อยู่ข้างๆพร้อมกับมาเฟียใจร้ายนั้นได้เอ่ยขึ้น มึงเห็นไอ้พวกบาร์น้ำที่โดนแขกลุมเอาไหม มึงเลือกเอา ว่ามึงจะให้กูหรือมึงอยากโดนลุมเหมือนพวกนั้นฮะ มิกที่ได้ยินพร้อมกับหน้าที่แนบกับผนังกระจก ก็ได้มองลงไปที่ผับ ที่เหล่าบาร์น้ำหลายๆคนที่กำลังโดนแขกบำเรอสวาทให้กับแขก VIP ของบาร์อยู่ พร้อมกับเหล่าบาร์น้ำหลายๆคนที่โดนขืนใจจากแขกที่เข้ามาใช้บริการ ผมไม่อยากโดนเหมือนแบบนั้นครับ คุณกวินทำผมคนเดียวก็ได้ครับ มึงแน่ใจ ว่ามึงจะให้กูเอา แล้วมึงจะไม่ขัดขืนกูอีก ครับ ผมจะไม่ขัดขืนอีกแล้วครับ ดี ไหนมึงทำให้กูดูหน่อยสิ ว่าไอ้การไม่ขัดขืนของมึง มึงทำยังไง กวินมาเฟียหนุ่มพูดจบ ก็ปล่อยมือออกจากหัวของมิกแล้วยืนตัวขึ้นตรง และสองมือของกวินนั้นก็ค้ำไปที่เอวพร้อมกับก้มหน้ามองคนที่ว่าจะทำอะไรให้กับตน ส่วนมิกเมื่อรู้ว่ามาเฟียเลิกทำร้ายแล้วมิกที่หน้าแนบชิดติดกับผนังกระจกของห้อง VIP อยู่มิกก็รีบขึ้นมาลุกขึ้นนั่งคุกเข่าหันหน้าไปหาเป้ากางเกงของมาเฟีย ที่มาเฟียในตอนนี้กำลังใช้มือทั้งสองนั้น ค้ำเอวยืนก้มหน้ามองลงมาที่มิกอยู่ ดังนั้นสองมือของมิก ก็รูดซิปกางเกงชุดสูททักซิโดพร้อมปลดกระดุมและหัวเข็มขัดของกวินมาเฟียหนุ่มออก รีบถอดออกเลื่อนกางเกงของมาเฟียมากองไว้ที่ข้อเท้าของชายหนุ่มจนเหลือแต่ผ้าที่ปกปิดแก่นกายของชายหนุ่มอย่างมาเฟีย จนในที่สุดเป็นมาเฟียเองที่เป็นคนยกขาขึ้นแล้วถอดกางเกงของตนออกจากขา กวินรีบถอดเสื้อของตนออก จนกวินนั้นเหลือเพียงสิ่งที่ปกปิดแก่นกายเพียงเท่านั้น แล้วกวินก็เดินไปนั่งรอมิกที่โซฟาถอดรองเท้าและถุงเท้าของตนออกอีกทั้งยังมาเฟียหนุ่มนั้น หงายมือกระดิกนิ้วเรียกให้คนที่ตัวขาวร่างเล็กนั้นคลานเข้าไปหา ส่วนมิกนั้น ก็รีบค่อยๆลุก แล้วเดินเข้าไปนั่งที่ระหว่างขาของมาเฟีย เป็นกวินมาเฟียหนุ่มที่ใช้แผ่นหลังนั่งพิงโซฟา พร้อมกับยกเท้าขึ้นอยู่ระดับเดียวกันกับปากของมิก พร้อมกับมาเฟียหนุ่มนั้นได้เอ่ยบอก เอาปากมึงมาเช็ดทำความสะอาดเท้าให้กูดิ ทันทีที่มิกได้ยินและได้ฟังสิ่งที่มาเฟียหนุ่มพูด มิกก็รู้ทันทีว่าร่างกายของตนนั้นมันไม่มีค่าพอเท่ากับฝุ่นที่เกาะตามเท้าของมาเฟีย ยิ่งมิกคิดว่าตนจะต้องได้ทำสิ่งนี้ น้ำตาของมิกก็เริ่มคลอที่ดวงตาขึ้นมามากขึ้น แต่นี่เท้านะครับคุณกวิน ถึงแม้มิกจะพูดขึ้นมา มาเฟียก็ทำเหมือนไม่ได้ยิน แต่กวินมาเฟียหนุ่ม กลับเอานิ้วเท้านั้น ชี้มาที่ปากของคนตัวเล็กร่างบางที่นั่งคุกเข่าอยู่ระหว่างขาของมาเฟียหนุ่ม แล้วกวินมาเฟียหนุ่มก็กล่าวเสียงอย่างเย็นชาขึ้นช้าๆกู บอก ให้มึงทำ มิกที่ได้ยินก็กลัวว่ามาเฟียจะโมโหร้อนอีก สองมือของมิกก็เลยจับที่เท้าของมาเฟียไว้ และเปิดปากของตนออก ก่อนจะงับ พอยังครับ เป็นเสียงของมิกที่เอ่ยถาม แล้วมาเฟียก็ตอบกลับมา ถอดชุดมึงออก มิกที่ได้ยินก็หยุดการกระทำที่สัมผัสที่เท้าของมาเฟียหนุ่ม เปลี่ยนมาเป็นถอดเสื้อผ้าของตนออกดังที่มาเฟียสั่ง จนร่างกายของคนตัวขาวร่างเล็กทำให้ชายหนุ่มหุ่นกำยำที่มีมัดกล้ามบ่งบอกว่าเป็นผู้ชายที่แข็งแรงนั่งอยู่โซฟา แทบอยากจะกลืนกินร่างเล็กของคนตัวขาวไปทั้งตัวเมื่อคนตัวขาวร่างเล็กที่ยืนขึ้นพร้อมกับถอดเสื้อผ้าของตนออกจนหมด กวินมาเฟียหนุ่มใจร้ายก็ต้องหลงไหลกับเรือนร่างของหมอตัวน้อยอีกครั้งเพราะผิวพรรณอันเนียนขาวที่ดึงดูดให้มาเฟียที่นั่งอยู่โซฟา เผลอลุกตัวขึ้นยืน จนมาเฟียนั้นก่อนจะตั้งสติได้ มาเฟียก็เผลอลุกขึ้นยืนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทันทีเมื่อสติกลับคืนมา กวินก็จับร่างของหมอตัวเล็ก พลิกหงายกลับไปนอนที่โซฟา แล้วกวินก็ก้มตามลงไป สูดดมตามร่างกายที่หอมยั่วยวน จนคนที่นอนหงายอย่างมิก และหมอตัวเล็กอย่างมิก ได้แต่นอนหงายบนโซฟาพร้อมกับน้ำใสๆในดวงตานั้นเอ่อคอออกมา กวินมาเฟียหนุ่มสูดดมตามลำคอ กวินที่เห็นการไม่ขัดขืนของคนที่นอนหงายพร้อมกับไม่ส่งเสียงร้องอะไร กวินก็เพิ่มแรงสูดดมมากขึ้นเรื่อยๆจนเปลี่ยนมาเป็นดูดเม้มตามตุ่มไตสีชมพูทั้งสองข้าง จนกวินนั้นสังเกตได้ว่าคนที่ตนนั้นกำลังทำอะไรอยู่ด้วยไม่ส่งเสียงร้องอะไร มีเพียงการกัดที่ปากกั้นเสียงไว้ กวินจึงเอ่ยพูด มึงจะเงียบเป็นท่อนไม้ทำไม เป็นเสียงของกวินมาเฟียหนุ่มที่ถามแต่ก็ไร้การขานตอบของคนที่นอนอยู่ด้านล่างกวินจึงตวาดขึ้นอีกครั้ง กูถามว่ามึงจะกั้นเสียงไว้ทำไมมันทำให้กูไม่มีอารมณ์ มึงรู้ไหม มิกที่ได้ยินตกใจเสียงตวาดของมาเฟียหนุ่ม ก็รีบหาคำตอบมาตอบแก้ตัวต่อคำถามของมาเฟียที่มิกไม่รู้จะแก้ตัวว่าอย่างไรเพราะมิกที่กัดปากตนนั้นเพราะหมอตัวขาวร่างบางไม่อยากให้ชายหนุ่มที่กำลังจะกระทำชำเราตนนั้นรู้ว่าตนรู้สึกเช่นไรมิกจึงตอบตามหลักการของหมอไป อย่างลืมไต่ตองกับผลที่จะตามมา ก็สิ่งที่คุณทำกับผม ผมไม่รู้สึกอะไรนี่ครับ ทันทีเมื่อกวินมาเฟียหนุ่มได้ยินคนที่มีกลิ่นกายหอมเย้ายวนเปิดปากตอบตนออกมา แต่คำตอบนั้นกวินก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับการดูถูกความเป็นชายอย่างมาเฟียเช่นตนเป็นอย่างมาก เหรอ กูคงทำไม่ถึงใจมึงสินะ ได้ เดี๋ยวกูจัดให้ กวินที่พูดจบกวินก็ใช้มือเอื้อมไปเปิดกล่องที่วางอยู่บนโต๊ะที่มีไว้ให้กับแขกนำมาเล่นเพิ่มรสสวาดกับบาร์น้ำของที่นี่ในกล่องนั้นมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายพร้อมกับยาที่กระตุ้นกามอารมณ์ กวินรีบหยิบยากระตุ้นออกมาจากแผงแล้วยกให้กับมิกที่อยู่ใต้ร่างของกวินได้ดู คุณกวินจะทำอะไรครับ ก็มึงบอกกับกูว่ามึงไม่มีอารมณ์ กูก็จะจัดให้มึงไง ไม่นะครับ คุณกวินอย่าทำนะครับ ผมกลัว มึงจะกลัวทำไม มึงเป็นหมอไม่ใช่เหรอ พูดจบ กวินก็ใช้มือซ้าย บีบไปที่ปากของหมอตัวหอมแล้วยัดเม็ดยาลงไปพร้อมกับใช้มือปิดปากปิดจมูกหมอตัวหอมไว้ จนมิกนั้นต้องกลืนเม็ดยาลงไปในลำคอ เป็นเสียงร้องอู้อี้ของคนที่โดนเอามือปิดปาก จนมิกนั้นกลืนเม็ดยาผ่านลูกกระเดือกลงลำคอไป กวินมาเฟียหนุ่มถึงจะได้เอามือที่ปิดปากของมิกไว้นั้นออก แต่กวินที่ขึ้นคร่อมตัวของมิกอยู่บนโซฟาในขณะที่รอให้ยาที่มิกกลืนลงไปนั้นออกฤทธิ์ กวินมาเฟียหนุ่มก็หยิบจับดินโดไร้สายออกมาจากกล่อง แล้วยกโชว์ต่อหน้าของมิกอีกครั้ง มิกที่เห็นก็รู้ทันทีว่ามาเฟียใจร้ายคนนี้จะทำอะไรกับตน มิกจึงได้เอ่ยทัดทานพร้อมกับส่ายหน้า ไม่นะครับ มึงไม่ต้องกลัว ไอ้นี่มันเล็กกว่าของกู พูดจบ กวินก็ถอยไปที่ปลายเท้าของมิกที่นอนอยู่โซฟา ยกขาทั้งสองข้างของมิกขึ้น และในที่สุด มิกหมอตัวขาวร่างเล็ก ก็ได้ตกเป็นของมาเฟียใจร้ายอย่างทุกข์ทนทรมาน เป็นยกที่หนึ่งสำหรับค่ำคืนนี้ จบตอน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับนิยายมาเฟียโหดโคตรซาตานในตอนที่ 10 แอดต้องขอโทษจริงๆนะครับ เพราะว่าแอดได้ตัดเนื้อหา NC มากกว่า 90% ออกไป แอดไม่สามารถนำมาพากย์เป็นนิยายเสียงให้กับเหล่าบรรดาแฟนๆได้รับฟังกันได้ จึงทำให้นิยายเสียงในคลิปวิดีโอนี้สั้นเกินไป ยังไงแอดมินก็ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ หลังจากจบนิยายในตอนนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งช่องติ่งคนหล่อด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดรับชมนิยายในตอนต่อไปสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่อุตส่าห์รับฟัง ขอบคุณและสวัสดีครับ